ครับผมพอกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับวันนี้ มา ชมเพิ่น ยามมองนะครับ บรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงคือเก่านะครับ ตรงนี้เป็นจุด ที่แคบที่สุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแก่งกะเบา แก่งกะเบาจุดนี้อยู่ บ้าน คันพลานนะครับอำเภอนาตาลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดนี้ เบิ่งวิถี ประมงพื้นบ้านของเพิ่นนะครับ ในการหาปลา ตรงนี้เป็นจุดน้ำแคบอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ น้ำจากแม่น้ำกว้างๆนะครับ จะมาไหลเขา ร่องเดียวนะครับร่องหินตัวนี้ ผาหินนะครับ ลุนๆครับ นะครับ วิธียาม พระเจ้าเรือ ผูกไม้หน้าไว้นะครับครึ่งเสือกไว้ นะครับมองน้ำแห้งอยู่แต่ว่าเพิ่นจะเสือกดึงซอยไว้ แล้วก็จะเอามองใส่ในผูกตามเหล้าตามหน้าใหม่นะครับตามลำใหม่นะครับแล้วก็ย่อนลงนะครับ ย่อนลงไปใส่นะครับ ซึ่งน้ำก็จะไหล ไหลแห้งนะครับไหลเร็วพร้อม ครับมองนี่มองดิมองดิ มองหน้าใหม่อีกตัวนี้ของอีกเจ้าหนึ่ง ครับบางที่น้ำมันผุมันมาแต่ละบาทนะครับ มองนี่ ยามแล้วไปเลยอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นี่อีกเจ้าหนึ่งกำลังยามครับ วิธียามของเพิ่นนะพี่น้อง มีแต่ปลาเปลี่ยนบ่เนี่ยเถิง ใช่เลย ยังอยู่หลุมโอ้ บางที่หนามันมาแต่ละบาทพี่น้อง สุดเท่านั้นเลย ครับ โอ้ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ชำนาญใจกล้านำ แต่บ่าวรัดบ่หานลงไปดอกพี่น้อง <laughs> มึงงามเลย <laughs> โอ้โห โอ้ย พ่อใหญ่นี่เราขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้เรายามมอง ก็เลยอันนั้นเรานำบ่ทัน มาดูสิผลงานมาดูสิ ผลงานมาดูสิ เป็นยังไงบ้าง พ่อใหญ่
พอแล้วแรง
พ่อแล้วแรง แล้วแรงแล้วแรง
พอแล้วแรงแล้วง่าย
ปลายังนอ
ปลาเปลี่ยน
ปลาเปลี่ยน บอกขายเนาะมีแต่เปลี่ยนเอาเนาะ
เออเปลี่ยนเอา
เด้อพี่น้องปลาเปลี่ยน
<laughs> กำลัง
เป็นพระเอก เป็นพระเอกสองเนี่ยเดี๋ยว ปลาเปลี่ยนเดี๋ยวสิเป็นให้เป็นพระเอกสอง โหด เดี๋ยว โอ้ มานปลาเปลี่ยนเพิ่นว่า สุดยอดเลย
มืออื่นเอาอีก มืออื่นคงสิมีอีกมันกำลังมาฮอด
กูไม่ได้หลุดนี่ดิ
มืออื่น
บ่แน่เด้อล่วงนาตาลอาจ
แม่น
บ่เมื่อวานนี่เห็นเขาตึกได้หัน ได้เทือละโต เทือละโตแล้วอันนี้ก็บ่หลายดอก เพราะว่ามันก็อาจจะบ่ทันขึ้นมาแต่ว่ามีโอกาสขึ้นมาอยู่
มันมือ
เพราะว่า
หัว
เพิ่นใส่วิธีหาปลาแบบ สูตรพื้นบ้านนะครับก็คือเพิ่นใส่ไม้นาวนะครับ พ่อใหญ่นี่เพิ่นอยู่ในพื้นที่นี่เพิ่นชำนาญนะครับ เพิ่นเป็นเซียนหาปลา ผ่านปลาแห่งลุ่มน้ำโขงก็ว่า รูปหล่อพร้อมเด้นี่
ลุ่มแม่น้ำโขง
หัวหน้าผ่านปลาเพิ่นว่า
แต่ก่อนก็ หากินแถวอยู่ด่านปากแซง
โอ้ ไม่ต้องไปกิน
หากินที่แก่งกระเบา
ไม่ต้องกินไกลหรอกหากินอย่างนี้แหละ ทั้งพุ่นดิเขาเจ้าบ่ได้ใส่บ่ทางนั้น
บ่
น้ำมันอันนั้นบ่
บุแล้วอีก 2-3 วันบุแล้วน้ำลดไปอีก
โอ้เบิ่งจังหวะน้ำคือกัน
ถึงจะว่าน้ำบุแล้ว
สมมุติว่าสิมา เฮาใส่เบ็ดนี่ได้บ่แถวน่ะย่างได้บ่
ได้ก็
พอลงได้บ่แถวน่ะ
ได้
เบ็ดจังซี่เลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
ที่มาใส่เบ็ดเดือนนะใส่เบ็ดยามทำนะ
ได้ เขาใส่อยู่ประจำ
บ่โอ้มีคนใส่อยู่ป้ายังเขาได้
ปลา
เด้อถามพ่อใหญ่เพิ่นเจ้าของพื้นที่
ปลาเครื่องลังเทื่อกับปลาแข
ที่โมเป็กเธอได้ปลาเครื่องนี่สั่นสิเห็นเธอ กดลงดีๆนี่บ่แถวนี่บ่เธอใส่
แถวนี่แหละช่วงนี้
ตอนนั้นว่ามันก็กลุ่มนี่บ่จักเธอได้ฮะ
มันสิมี
เห็นปลาเครื่องใหญ่ฮะ
มัน
ที่เธอได้อันใด
ช่วงระวางตัวน่ะ ก็ได้อยู่ 3-4 ตัวนี่ช่วงนั้นเขาใส่เบ็ดอยู่นี่ตัวละ3 โล 4 โลปลาเครื่อง
ใส่เหยื่อหยัง
ใส่เหยื่อขี้กระเดือนเหยื่อขี้เดือนบ้านเฮานี่แหละ
โอ้ปลาดุกเด้สะ
ปลาดุกเขาก็ใส่คือการบาดน้ำขึ้นนี่จังหน่อยใส่เอาปลาดุกมายังใส่นะ
เดี๋ยวนี้สมมุติว่ามาหยอดหินหยอดถ้ำนี่น่าสิได้แน่เนาะ
ได้แล้วเสือเขาติดปลาแขพุ่นเด้
นี่นะนี่นะนี่นะ
เออเขาหยอดอยู่นั่ง
ห้วยหยังตัวนี้
ตัวได้
นี่แหละตรงขามนี่เห็นลำห้วยอยู่ฝั่งลาวนะ
หวยลำพอง
โอ้นี่บ่ห้วยลำพอง
แม่นหวยลำพอง
ยามเดือนไหนหนอน้ำเดือน11บ่เหรอ น้ำมันถึนอยู่มองนี่นี่โขดหินตัวนี้นี่
แม่นแม่นตัวนี้คันลำพอง
น้ำมันแตกโผไปแต่หยาดในยามนั่นเนาะ
คันลำพองตัวนี้
ตามันขึ้นมานะครับ
หวยลำพอง บ้านหน้าโพบ้าน หนองแสงหน้าเมืองนะจ๊ะนั่นเมืองละครเพ่ง
โหถามเจ้าของพื้นที่เพิ่นนะครับ ถามเจ้าของพื้นที่เพิ่น
เมืองละครเพ็ง
ถามเจ้าของพื้นที่เพิ่น เพราะว่าเพิ่นฮู้ดีนะครับ เพิ่นฮู้
ตัวนี้ตรงกลางกับบ้านนาโพ
ครับ
ตัวนี้กับบ้านหนองแสง โพน นาเมือง บ้านนากะลา
โพน
โนนสัง ลงใต้กับบ้านท่า
โอ้
ดอนมะเกลือไปพู้นแหล้ว
โอ้ นึกว่าฮู้จักแต่แถวใกล้ๆ บ่แม่นติซั่น
ท่าดอนมะเกลือ โอ้ แถวตรงข้ามกับสองคอน
เออ ชำนาญพื้นที่ขนาดเนาะ <laughs> บ่แม่นไปเที่ยวดูบ่
ไป
นี่คือได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวดูอยู่ได้ทางนั้น
ตามหมู่เชิญไปการไปงานนี่แหละ
เออ เออ
ข่าว ข่าว หาพี่หาน้องไปหากัน
นั่น
ก็ม่วนซื่น
เล่าเรื่องเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ วิถีชีวิตเพิ่นบ่แม่นว่าเฉพาะหาปลาอย่างเดียวนะครับ ยามมีบุญศีลกินทานประเพณีสองฝั่งโขง อ้ายน้องเพิ่นก็ไปมาหาสู่กันนะครับ บรรยากาศตัวนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณตาครับ
อ้าว
เซียน
ตอนงัวอยู่ทง
โอ้ <laughs> เซียนปลานะครับ คุณตาเพิ่นขึ้นมาเลย ประมาณแต่คุณตาเพิ่นแน่เนาะ กำลังจะกลับแล้วครับ กำลังจะกลับแล้วครับ วิถีชีวิตชาวประมงนะครับ ของคนลุ่มน้ำโขงนะครับ เสียงเรือชาวประมงทางพุ้นนะครับ ครับ บ่าวรัฐก็จะได้เดินทางกลับขึ้นไปแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นว่าปลาเพิ่งมาติดมองอีกนะครับ ปลาเพิ่งมาติดมองแล้วก็เลยสามสี่โตเลยครับ ปลาเปลี่ยนใหญ่นะครับ เพิ่นว่าอีกบ่เกินมื้อสองมื้อนะครับ ปลาจะขึ้นมาฮอดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้าปลาขึ้นมาฮอดนี่ โอ้ หม่องนี่นี่สุดยอดเลยนะพี่น้อง หม่องลวงมองเพิ่นกับหม่องเพิ่นหว่านแหนะครับ บางทีก็จะมีโอกาสก็จะได้มาถ่ายทำอีกนะครับ หม่องจุดนี้นะครับ ถึงมื้อปลาเพิ่นขึ้นหลายๆนี่ก็จะเห็นบรรยากาศเพิ่นหาปลานะครับ โอ้ เรือใหญ่มาก เรือชาวประมง พอฮอดยามมาแลงเพิ่นก็จะเริ่มกลับแล้วครับ ครับ เพิ่นไปหาปลาเพิ่นก็จะเริ่มกลับพู้นแหละนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นวิถีชีวิตของชาวประมงเป็นหลักนะครับ หรือว่าการทำมาหากิน การลงชีวิตลุ่มน้ำโขงนะครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้พบพ้อกันส่ำนี้เนาะครับเนาะ กันหน้าจั่งพ้อกันอีกนะครับ สวัสดีครับ อาจจะเดินทางกลับแล้วครับ